มากันที่การแข่งขันระหว่างห้างค้าปลีกขนาดใหญ่ค่ะ เทสโก้ โลตัส นั้นออกมายืนยันว่าโปรโมชั่นการส่งเสริมการขายที่ออกมาทุกครั้งนั้นโปร่งใสและมีความยุติธรรมภายใต้กรอบของกฎหมาย หลังจากที่ถูกบิ๊กซีนั้นฟ้องร้องว่าการดำเนินการของเทสโก้นั้นแข่งขันการค้าอย่างไม่เป็นธรรมและแทรกแซงการประกอบธุรกิจผู้อื่น ส่วนทางด้านของกรมการค้าภายในก็เตรียมเรียกคู่กรณีทั้งสองฝ่ายนั้นเข้าให้ข้อมูลค่ะ มีคำชี้แจงจากบริษัทเอกชัย Distribution System ในฐานะผู้ดำเนินธุรกิจปลีกค้าส่งในนามของ เทสโก้ โลตัส ระบุว่าการดำเนินธุรกิจของ เทสโก้ โลตัส คือการนำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดให้แก่ลูกค้า และในการทำแคมเปญโปรโมชั่นหรือโครงการส่งเสริมการขายทุกครั้งดำเนินการด้วยความโปร่งใสยุติธรรมและสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการดำเนินการทุกประการภายใต้กรอบของกฎหมายและกฎระเบียบของทางราชการดังนั้นจึงมั่นใจในในทุกสิ่งที่ทำเพื่ออำนวยประโยชน์สูงสุดให้กับลูกค้าและผู้บริโภคค่ะ
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าคำชี้แจงดังกล่าวของ เทสโก้ โลตัส ถูกส่งถึงสื่อมวลชนภายหลังจากวานนี้มีความเคลื่อนไหวจากคู่แข่งทางการค้าสำคัญอย่าง บิ๊กซี โดยนายกุดาธานนาควิโรจน์ผู้อำนวยการฝ่ายองค์กรสัมพันธ์บริษัท บิ๊กซี ซูเปอร์เซ็นเตอร์ จำกัดมหาชน ออกมาเปิดเผยว่าบริษัทได้ยื่นเรื่องร้องเรียนต่อคณะกรรมการแข่งขันทางการค้ากระทรวงพาณิชย์ และกำลังพิจารณายื่นฟ้องต่อศาลตามกฎหมาย เพื่อให้พิจารณาจากกรณีการแข่งขันทางการค้าที่ไม่เป็นธรรม และการแทรกแซงการประกอบธุรกิจของผู้อื่น ในกรณีที่บริษัทเอกชัย ดิสทริบิวชั่น ซิสเต็ม จำกัด ผู้บริหารร้านค้าปลีก เทสโก้ โลตัส ได้ออกโฆษณาให้ผู้ถือบัตรสมาชิกคาฟู ไอวิช ให้ส่งข้อความ เอส เอ็ม เอส มายัง เทสโก้ โลตัส เพื่อรับบัตรกำนัล ระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมานอกจากนี้ยังให้พนักงานยืนแจกแผ่นพับโฆษณาดังกล่าวในบริเวณใกล้สถานประกอบการของ บิ๊กซี หลายสาขา สร้างความเสียหายให้แก่บริษัท บิ๊กซี ในฐานะผู้เช่าซื้อกิจการของบริษัทเซนคา ผู้ดำเนินกิจการของห้างคาฟูในประเทศไทยแต่เพียงผู้เดียวเป็นอย่างมาก
ด้านนางวัชรีวิมุกตายนอธิบดีกรมการค้าภายในยอมรับค่ะว่าขณะนี้กรมได้รับเรื่องร้องเรียนจาก บิ๊กซี ซูเปอร์เซ็นเตอร์ แล้ว โดย บิ๊กซี ได้ร้องเรียนว่าการดำเนินการของ เทสโก้ โลตัส ดังกล่าวนั้นเป็นการแข่งขันที่ไม่เป็นธรรม และอาจเข้าข่ายตามมาตรา ยี่สิบเก้า ของกฎหมายการแข่งขันทางการค้า ซึ่งขณะนี้ได้สั่งให้เจ้าหน้าที่ดูข้อเท็จจริงเบื้องต้นว่ามีมูลอย่างไร ซึ่งอาจต้องเรียกทั้งสองฝ่ายมาให้ข้อมูลสำรวจผลกระทบเบื้องต้นก่อนจะขอเอกสารเพื่อนำมาประกอบการพิจารณาว่าเป็นอย่างไร เพื่อนำเสนอคณะกรรมการแข่งขันทางการค้า อย่างไรก็ตามค่ะ ขั้นตอนจากนี้คงต้องรอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คนใหม่ก่อน เพราะมีตำแหน่งในฐานะเป็นประธานกรรมการแข่งขันทางการค้าด้วย เพื่อให้พิจารณาดำเนินการต่อไปค่ะ